ครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ NOB หรือนุบนุบนุบหรือนัดก็ได้แล้วแต่เลยตอนนี้ผมจะเล่นเป็นนี่ครับ ไปลุยกันเลย ชึ โดดมันมีสไตล์โอ้โหเห็นเลือดมาต่อหน้าต่อตา ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยปืนดีดชิป ครับยิงไม่โดนเลยสักนัด เอื้อแล้วจะเล็งทำไมวะเนี่ย <laughs> อือหืออือหืออือหือดูเขาเล็งได้ใช้ปืนโปรดแล้วทนไม่ไหวแล้วนี่ปืนโปรด มาแล้วเจอ ยังไม่ทันทำห้าอะไรเลย ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม มาเล่นหรือมาโชว์กากเนี่ย เอื้ออ้าวทำไมมันไม่ตาย โอ้ ได้ มาโชว์กากให้โลกรู้ใช่ไหมเนี่ย ไม่เอา ไปขึ้นไปข้างบน กด control ค้างเพื่อเป็นการ ก้มลงต่ำครับ เอื้อ อ้า โอ้ I am the jumping เอ้ย jumper อ้าวทำไมมืดอ้าว เออ เอื้อ โอ้โหเหลือ3 เฮ้ย เล่นสไนแต่ไม่ใช่สไนงงไหม <laughs> เพลงมา
You need a website. Why not do it yourself? With Wix, you can create your own professional website. Choose from hundreds of templates. Whether you're a small business
กูเกลียดโฆษณา ไปขึ้นไป ไหนซุ่มตรงไหนดีซุ่มตรงนี้ดีปะ เอาค้างได้ไง เจ็บ เพิ่งรู้สึกตัว กระโดดลงมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้สึกตัว เฮ้ยชื่อ <coughs> ยิงแม่ม โดนด้วยอู้ ยิงซ้ำอีก เขาตายแล้วยังมาไปยิงซ้ำอีก เอ้ยเมื่อกี้นี่แม็กลอยได้ โหนี่มันดงเลยนี่หว่า เอือ เลือด32ว่าแล้วปืนพกมันไม่ชนะหรอก อะไรเนี่ย คนนักกาลิน่ามาบ่อยจ้วง ตาย โยนปืนทิ้งเลยเหรอ เอื้อ โปหรือ pro player เนี่ย เขาช่างแม่นยำอะไรปานนั้น มี snipe ไม่ยอมใช้ไง ยิงได้โหดมากบอกเลย เฮ้ยทำไมมันเดอะแฟตจังวะ เมาส์ไม่ดีต้องโทษเมาส์ โอ้ย เอือ เดี่ยง เต็มต้นไม้เลยเลือด มาอีกรอบเออ จะเบื่อกันไหมเนี่ย <laughs> ตายตายตายอย่างเดียวไม่เห็นมีค่าอะไรเลย นี่ไงอยากเห็นใช่ไหม เอื้อ มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเพื่อนหายไปไหนหมด เพื่อนหายไปไหนหมดผมอยากรู้แค่นี้ เฮ้ย อ้าวแอดซิสเฉย เป็นคนเปิดก่อนแน่เนี่ยมันลาดด้วยมันลาด เอื้อ เฮ้ยไอพวกชอบซื้อฮือฮาฮาเฮือ ได้ อ้าวเพื่อนนี่หว่า มันไม่เหมาะกับเลงมันเหมาะระยะใกล้มากกว่า เดี๋ยวโชว์ขั้นเทพไปดู ขั้นกาก ขั้นกากมากกว่า เอื้อ ยังไม่ทันได้ยิงอาหารเลย ฟาร์มาสเหรอ โอ้โห ตาย ลืมปาระเบิดเลยโอ้โห เอาไปอีกลูก ตามเพื่อนไปเดี๋ยวอะครับเดี๋ยวตาย ไปเพื่อนขึ้นไป โอ๊ยทำไมขึ้นไม่ได้ แบบนี้ชอบบั๊กป่ะไม่รู้เป็นไร เอ้ยใคร ระเบิดหมดและช่างมัน โอ้ยงงกิมกี่งงกี่จะ มันขึ้นมามันล่อไป3 เอ้ย2คนเขาจะเทพอะไรประมาณนั้น โอ้โหนี่มันดงชงมง กูเห็นแล้วเนี่ยแต่ อย่างงี้ มันยิงได้ไงเนี่ย ไอ้เพื่อนเร็ว มา นั่นแหละใครไปฉีดสเปรย์ไว้ ยึดก่อน โอ้ย เรียบร้อย เดี่ยงไปอีกหนึ่ง เป็นไง triple kill double kill มาหมด เอือ เฮ้ย ปืนมันไม่แรงเลย ต้องโทษปืน ได้ ยังอุ่นอยู่ ยังไหวอยู่ หัวยังอุ่นอยู่ มาต้องงี้ไว้ นี่เป็นไงฆ่าได้ด้วยโคตรเทพ เอื้อ ชนะ เป็นไง ชนะโห